อ้อ นั่งเขียนเพลงอยู่ที่ห้อง อยู่กับหน้าต่างสามบานกับลำที่ท่อง หยิบแก้วและจิบน้ำ เธอทิ้งฉัน ต่อไปนี้ฉันจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ไม่มีงานไม่มีอะไรเลยสัตว์ และใครบอกว่าผมแต่งตัวอะไรเชยจัด หากห้ามใจไม่ได้เพราะว่าเธอน่ารัก จะคบกันไปทำไมถ้าไม่ได้ฟัก อ้อแต่อย่างน้อยยังมีเวลาให้ได้รักกับความเป็นจริงของเธอ แขนข้างเดียวเธอก็ไม่ให้จับ และผมจะอยู่ต่อไปทำไมแถมยังไม่มีสิทธิ์หึงอ้อเพราะทุกครั้งที่หลับตามีแต่คำว่าคิดถึง เพื่อนเก่าของเธอคนนี้ขอเป็นแฟนได้ไหม แฟนเธออาจจะโกรธแต่ขอโทษผมแทนได้ไหม แต่คงไม่เป็นไรกับตัวและหัวใจ ที่ไม่ได้คืนดี Motherfuck.